ยังอยู่กับผมแมทธิวที่ซูเปอร์แชมป์วันนี้ครับ อย่าลืมว่าทางแอนตาซินครับ พร้อมมอบเงินรางวัลพิเศษนะฮะสำหรับการน็อกด้วยแม่ไม้มวยไทยครับน็อกด้วยเตะก้านคอเข่าลอย หรือว่าศอกกลับครับรับได้เลย 10,000 บาท ถ้าเกิดน็อกด้วยจระเข้ฟาดหาง พร้อมแจก 30,000 บาทเต็มแน่นอนจากแอนตาซินเรามาลุยกันต่อครับคู่ 6 วันนี้ครับ ชกในพิกัดน้ำหนัก 71.5 กิโลกรัม Ladies and gentlemen, this fight will be at 71.5 kilograms between Brazil and Thailand. Let's meet the fighters. The first here is from the blue corner. He is 23 years of age, stands 180 centimeters tall, with a fight record of 34 fights, 26 wins, representing Brazil, fighting out of Phuket Fight Club. Please put your hands together for Victor Hugo. ส่วนนักชกจากมุมแดงครับอายุ 25 ปีจากนครสวรรค์ สูง 179 เซนติเมตรชกมาแล้วถึง 53 ไฟต์ชนะ 35 ขอเสียงปรบมือให้ก้องไกร สจ.เปียกอุทัย from Thailand. และกรรมการของคู่นี้คุณธนาชัยจำนง
มาถึงคู่เอกร่วมวันนี้นะครับขยับพิกัดไปที่ 71.5 กิโลกรัมครับ ก้องไกร สจ.เปียกอุทัยวันนี้จะเจอกับวิกเตอร์ฮิวโก้จากบราซิล
กองไกร สจ.เปียกอุทัยนั้นชื่อจริงว่าแมนคงสิทธิ์ นักสู้จากบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์นะครับ วันนี้ประกาศก้าวเลยครับอยากจะเอาชัยชนะเป็นของขวัญวันเกิดให้กับลูกพี่ครับสจ.เปียกอุทัยประธานสภาองค์การบริหารจังหวัดอุทัยธานี วัย 25 ปีครับ179 ด้านล่างก็ยังมีซ้าย โกแก่นะครับทางด้านของกงจักรครับมาเป็นพี่เลี้ยงสตาฟเทรนเนอร์ให้นะครับ มาเชียร์ก้องไกรสจเปียกอุทัย รูปร่างโครงสร้างดีทีเดียวแต่ว่าคู่ต่อสู้ก็ไม่ธรรมดานะครับรายนี้วิกเตอร์ฮิวโก้ครับคุณมารุตครับ
คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับหนุ่มบราซิลรายนี้นะครับวิกเตอร์ฮิวโก้ครับ วัย 23 ปีสูง 180 เซนติเมตร ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายภูเก็ตไฟท์คลับแล้วครับ
ครับ ก็เคยได้รับรางวัลพิเศษมาแล้วนะครับจากแอนตาซินครับเตะก้านคอคู่ต่อสู้น็อกหลับกาอากาศมาแล้วครับรายนี้ครับวิกเตอร์ฮิวโก้ ไม่ธรรมดาครับเด็กหนุ่ม 23 ปี อ่ะแข็งเจอแข็งแล้วครับวัดกันไปเลยครับใครดีใครอยู่ครับ นั่นครับนั่งก้มกราบพระแม่ธรณีอยู่กลางเวทีครับทางด้านของก้องไกลสจเปียกอุทัย นี่เพื่อนร่วมค่ายของกุหลาบดำของไทยสจเปียกอุทัยครับหน้าที่ของธนาชัยจำนงอีกครั้งหนึ่งครับ รูปร่างโครงสร้างไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบครับคู่นี้ครับ
แหมวัดกันไปเลยนะครับ5คู่ที่ผ่านมาต้องบอกว่าโอ้โหสนุกสุดๆจริงๆครับ
นี่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นมวยชายหรือว่ามวยหญิงนะครับ
นะครับสายมือมาแล้วครับกงจักรปอเปาอินครับ นักชกยอดกตัญญูครับทั้งเทรนเนอร์ทั้งนักชก มาบริกรรมคาถาให้กับทางด้านของก้องไกรสจเปียกอุทัยครับ ขวามือนั่นก็ทีมงานของภูเก็ตไฟท์คลับนะครับ จับตาดูให้ดีครับคู่นี้ถูกคู่อีกคู่หนึ่งเลยครับ 71.5 กิโลกรัม ของใหญ่ของยักษ์ครับครับรุนแรงแน่นอนครับอาวุธ เดี๋ยวดูครับจะเป็นหนังสั้นหรือหนังยาวครับ จะใส่กัน3ยกครบกำหนดหรือเปล่า มีโอกาสหามลงครับคุณมารุตครับ เพราะกองไกลนี่ก็ไม่ธรรมดาครับลำหักลำโค่น
โอ้โหขวาออกไปทีนะครับเสียงแน่นครับ เสียงดังตุ๊บครับ ขวาของก้องไกร
นะครับ กีฬาล้วนๆมีแต่หน้าแข้งครับไม่มีหน้าเสือนะครับ ใส่กันเต็มๆครับอาวุธ นักสู้จากนครสวรรค์นะครับ มาถีบหัวเข่าครับทางด้านของวิกเตอร์ฮิวโก้ นี่เตะเดซ่าหลับคาแข้งมาแล้วครับรับรางวัลพิเศษจากแอนตาซินนะครับอ้าวครับหักศอกหน้าเลยครับก้องไกลปัดแล้วฟันครับลูกนี้สวยงามครับ นี่คือศาสตร์นี่คือศิลป์ครับ ศิลปะแม่ไม้มวยไทย
เล่นของมีคมตั้งแต่หัววันเลยนะครับก้องไกร ถีบหัวเข่าไปครับทางด้านของวิกเตอร์ฮิวโก้ครับ เครื่องอาจจะยังไม่ร้อนครับแต่ว่าถ้าร้อนเมื่อไหร่นี่ต้องบอกว่าโอ้โห หยุดยากเหมือนกันครับ ขวายังไม่ถึงครับวิกเตอร์ฮิวโก้ ถีบรบกวนไหมครับโอ้โหยิงลำตัวครับ ยังไม่เป็นไรครับทางด้านของก้องไกลครับ วนไปวนมาหาจังหวะอยู่
ทิ้งขวาเข้าไปครับวิกเตอร์ฮิวโก้ ครับทิ้งขวาและถีบข้อเข่าซ้าย
แม่ยังค่อนข้างละเอียดนะครับวันนี้วิกเตอร์ฮิวโก้
ก้องไกลก็ศึกษามาเป็นอย่างดีครับแม่กรรมการธนาชัยบอกออกอาวุธหน่อยครับ ครับ
อย่าจ้องกันมากครับเดี๋ยวรักกันครับ บนเวทีต้องออกอาวุธให้เยอะๆ
ก็ยังว่าครับ ต่างคนต่างระวังกันอยู่ครับ จับทิศจับทางอยู่ครับครับค่อยๆมาแล้วครับ พอตุบสองตุบเดี๋ยวก็รู้เรื่องครับมวยไทย ไม่ต้องบรรยายเยอะไม่ต้องละเลงเยอะเอาละครับ รู้หน้าที่ซ้ายดีดไปก้องไกลสจ.เปียกอุทัยเอาละครับ เดินปรีเข้ามาครับวิกเตอร์ฮิวโก้
ค่อยๆเบียดเข้ามาครับวิกเตอร์ฮิวโก้ครับ แหมหาจังหวะนานเหลือเกินครับ สายคอยแย่ไว้ว่ายังไงครับแข้งขวามา โดนไปยังไม่เป็นไรครับก้องไกลครับเก็บอาการไว้อยู่
ดูครับนี่มันไล่ทันกันนะครับจังหวะนะครับ ประสบการณ์สูงทั้งคู่เลยครับ โอ้โหงัดซ้ายจิ้มขวาครับ ฮิวโก้อ้าวอุ้ยตีทีนึงครับก้องไกล
อัปคัตน่ากลัวครับหมัดของวิกเตอร์ฮิวโก้ เพราะฉะนั้นจะมาลอยหน้าลอยตาเปิดคางไม่ได้นะครับทางด้านของก้องไกล สายมาติดบังครับมีโต้ครับผ่านยกแรก กลับมาที่เดอะบาซาทิเตอร์รัชดาภิเษกนะครับ คู่ที่ 6 คู่เอกร่วมวันนี้ครับก้องไกลสจ.เปียกอุทัยกับวิกเตอร์ฮิวโก้ แกร่งทั่วแผ่นจริงๆครับทั้งคู่ครับ ไปดูภาพช้ากันเลย
นี่ครับปัดและฟันสวยงามครับ ตบซ้ายฟันซ้ายครับนี่ต่อยคืนครับวิกเตอร์ฮิวโก้ ซ้ายหน้าดีด ติดการแล้วจิ้มนำตัวครับ ทันกันนะครับ ชั่วโมงบิน กระดูกมวย สวยงามครับ งัดซ้ายและจิ้มขวาครับ ครับ ยกแรกพอหอมปากหอมคอครับเดี๋ยวดูยกสองครับ ใครจะเปิดเกมตะลุมบอลพัวนัวพัวพันใส่กันครับ คงจักขึ้นไปให้น้ำครับ
ว่ากันต่อยก2ครับ
แม่ตัวใหญ่ๆนี่อาวุธมันรุนแรงครับเอาครับใส่ก่อนเลยครับ ทางด้านของก้องไกล กระแทกขวาปักเข้าไปครับ เอาครับ เริ่มจะถี่ขึ้นแรงขึ้นแล้วครับอาวุธ
ยืนใกล้ๆกันแล้วครับยกนี้ครับ พยายามมัดในก่อนเลยนะครับวิกเตอร์ฮิวโก้ สายนำเข้าไปโอ้โห ต้องระวังให้ดีนะครับทางด้านของก้องไกร หมัดนี่มาจากทุกทิศทุกทางนะครับ
ขนาดยกกาดสูงๆนี่แกงัดขึ้นมาครับเอาซ้ายหน้าก้องไกลครับ เล็งรอเพื่อรอสวนนะครับเคาะเข่า
แม่วงในก็ยังกินกันลำบากนะครับทั้งคู่ครับ จังหวะไล่แขนดูแล้วไม่แพ้กันเลย
ครับดีดซ้ายหน้าครับก้องไกล เตะซ้ายหน้านี่มันเข้าครับเร็วกว่าถึงก่อน พยายามจะหักศอกครับก้องไกล แม่เพลงเข่านี่เราไม่กลัวแล้วครับ กลัวลูกงัดลูกหมัดนี่แหละครับชาวต่างชาตินี่ครับหลากหลายครับเอาครับงัดศอกเข้าไปตั้งศอกฟันอีกทีโอ้ยโดนครับฮิวโก้หน้าสั่นไปเลยครับ
ต้องดูครับใครจะเปิดบาดแผลได้ก่อนนะครับ มาแล้วครับแข้งซ้ายก้องไกลครับ แม่ต้องขอศอกแม่นๆแล้วครับโอ้โหหมัดอัปเปอร์คัตมานะครับวิกเตอร์ฮิวโก้ มัดในตีนี่ต้องบอกว่าโอ้โหกินกันลำบากนะครับเพราะวงในนี่ต่างคนต่างแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับ
ก้องไกลก็มาละเอียดนะครับวันนี้รู้ว่าฮิโก้ นี่ไม่ธรรมดาครับ สายหน้าดีดไปตั้งศอกงัดขึ้นเอาครับแก้ด้วยการงัดศอกเหมือนกันครับฮิวโก้ โอ้โหทันกันนะครับคู่นี้ แล้วยืนใกล้ๆด้วยครับดูครับ
มีเคาะลำตัวไปก่อนนะครับวิกเตอร์ฮิวโก้ ก้องไกลก็รอแบบเน้นๆแบบละเอียดละเอียดนะครับนี่แหละครับแข้งซ้ายมา
แม่ก้องไกลนี่ฉลาดครับไม่อยู่ระยะห่างไม่อยู่ระยะแข้งของฮิวโก้เลยนะครับ
โอ้โห้
โอ ยกระชากลูกนี้ครับ
มีเหลี่ยมตัวไม่มีเหลี่ยมแต้มนะครับอย่าลืมนะครับเวทีนี้ครับ แม่บังได้ครับลูกนี้สวยครับฮิวโก้เดินเข้าไป วางแข้งซ้ายแม่ยังติดบังเหมือนกันครับ ลุยแหละแล้วครับตอนนี้ครับวิกเตอร์ฮิวโก้มัดใน แม่ตีกันยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับป้องกันตัวดีทั้งคู่
เกมรับเหนียวแน่นนะครับ ยังไม่มีใครพลาดนะครับดึงกลับหลัง
แม่ซ้ายมาครับยังติดบังครับ วิกเตอร์ฮิวโก้ก็พยายามใช้หมัดนะครับ
มาถือว่าต่อยดีละเอียดทั้งคู่ครับดูใครจะหลวมใครจะพลาดเท่านั้นเองครับ
แม่มีจิ้มลำตัวนะครับฮิวโก้โอ้
โอ้
ย
ยลูกทีเด็ดเลยครับ เติมน้ำจิ้มเข้าไปครับเมื่อสักครู่ตบซ้ายแล้วหักศอกซ้ายครับมาชูกำปั้นเลยครับทางด้านของก้องไกล
ยก2ที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าออกรถออกชาติกันมากยิ่งขึ้นเลยครับ เหมือนจะมีแผลปรินะครับบริเวณใต้ตาขวาของวิกเตอร์ฮิวโก้ครับ
โอ้ มีตำหนิเลยครับแม่นี่ครับ เมื่อสักครู่ครับตบซ้ายแล้วหักศอกซ้ายนะครับ สวยงามครับเป็นศาสตร์เป็นศิลป์ครับดูครับภาพช้าๆชัดๆต่อยกันค่อนข้างจะละเอียดนะครับคู่นี้ ก้องไกรฉลาดครับเดินอยู่ใกล้ๆครับรู้ว่าฮิวโก้เตะก้านคอเก่งครับ ไม่ยืนระยะช่องไฟของแข้งของฮิวโก้ครับ นี่ก็พยายามหักศอกซ้ายนะครับ แม่ต้องชมด้านล่างแล้วกงจักรรู้ครับเคยปะทะกับฮิวโก้มาแล้วนะครับคุณมารุตครับ ก็รู้เกมแล้วครับวันนี้มาเพื่อแก้นี่ครับลูกนี้ครับสวยงามครับตบซ้ายแล้วหักศอกซ้ายเลยครับตบนะครับลูกครับแล้วก็ฟันเปี้ยงเข้าไปครับนี่ครับ สวยงามครับ
มีรอยปริขึ้นมาทันทีเลยนะครับ บริเวณสันจมูกก็เหมือนจะมีรอยช้ำๆนะครับของวิกเตอร์ฮิวโก้ครับ
นี่ครับคนแก้เกมอยู่ตรงนี้ครับกงจักรเคยปะทะกับฮิวโก้มาแล้วนะครับ ที่ป่าตองภูเก็ตครับ ในมวยรอบวันนั้นวันนี้มาแก้เกมให้น้องเลยครับ เอาครับกงจักรบอกฝากรอยแค้นแถนถอนให้พี่ด้วยครับ
ไปกันต่อเลยครับมัดในเลยครับทางด้านของก้องไกลครับ มาดวลกำลังวงในกันเลย ใช้หมัดแก้แล้วครับโอ้โห
ต้องระวังต้องระวังครับนี่ครับ รู้ว่า แม่ยกที่ผ่านมานั้นดูจะเป็นรองครับฮิวโก้ต่อยเลยครับ เอาครับอย่ารับเยอะครับก้องไกลก็ต้องสวนบ้างนะครับ ทำดีมาแล้วแต่ว่าตอนนี้ฮิวโก้มาแล้วครับ เปิดหน้าท้าดวลแล้วครับคุณมารุต
ต่อยเสร็จแล้วก็รวบวงในเลยครับ พยายามไปลุ้นวงในนะครับแต่ว่าก้องไกลก็ยังดูไม่เสียเปรียบเท่าไหร่ครับ เข้ามาโอ้โห แม่โถมทั้งตัวเลยครับสองลูกนี้ แม่ยังไงครับตอนนี้ครับ
โอ้ สุดเดือดครับเอาครับซ้ายหน้าของก้องไกล น้องเปรมก็บอก body punch body punch เอาครับ สาวๆคนไทยนี่ไปเชียร์ฮิวโก้ซะแล้วครับ ซ้ายหน้าก้องไกล ถอยถอยแล้วก็ต้องโต้ด้วยครับล็อกไว้มัดไว้ไม่ประมาทครับมานี่ครับ วันนี้ฮิวโก้วางแข้งงามๆไม่ได้เลยครับ
ใช้หมัดมาแก้แล้วครับยกนี้ครับวิกเตอร์ฮิวโก้โอ้โหแข้งขวาแม่นๆของก้องไกลมาแล้วครับ รวบไว้เลยครับรวบใต้ แม่ รวบรัดปีกไว้เลยครับทางด้านของก้องไกลครับ
นี่ครับมันสมองก็ต้องมีครับมวยไทยอยากกำลังอย่างเดียวครับ
แม่เจอหมัดเหมือนกันครับก้องไกลครับ
ลูกแก้ปัญหาเฉพาะหน้าต้องเก่งด้วยครับ ถอยก็ต้องโต้นะครับ คนเดินเข้าไปเปิดเกมก็ต้องเตะให้เข้านะครับ ไม่ใช่ว่าเดินอย่างเดียวแล้วจะชนะครับได้ให้ดูที่อาวุธนะครับ ดูที่การออกอาวุธครับ เป็นศาสตร์เป็นศิลป์ ลูกแก้ลูกกันต้องมีครับมวยไทย มาตั้งไว้ตั้งไว้ ไม่ถนัดครับฮิวโก้เจอก้องไกลนี่อึดอัดอึดอัดพอสมควรนะครับ
เจอหมัดไปบางจังหวะนี้หลับตาปีเหมือนกันครับก้องไกลครับยังเดินหน้าหาตลอดครับวิกเตอร์ฮิวโก้ครับโอ้โหวางแข้งซ้ายสกัดครับก้องไกลถอยมา แหม่ใช้หมัดนำทางนะครับแหม่ไกลๆก็รวบเลยครับทางด้านของก้องไกล อึดอัดเลยครับตอนนี้วิกเตอร์ฮิวโก้ครับ กะจะใช้หมัดซื้อเลยครับ
นี่ครับมาวิ่งเข้าไปก็เจอแข้งขวานะครับขวาเกี่ยวล้มลงไป ครับเดินเข้ามาโดนซ้าย มายิงลนลานนี่อาวุธมันจะมาจั่วล้มนะครับ โอ้ยบีบหัวใจครับซ้ายหน้าก้องไกลอ้าวครับฮิวโก้เดินเร็วแล้วครับบีบพื้นที่พยายามจะงัดไว้ มาตีก็ตีไม่เจ็บตีไม่เข้าแล้วครับทรงนี้
แม่กอดรัดไปเลยนะครับทางด้านก้องไกลครับวิ่งเข้าหาแล้วครับวิกเตอร์ฮิวโก้เอาลื่นครับ จะออกแข้งขวาแต่ว่าเสียจังหวะครับ
จังหวะมันผิดครับมา ฮิวโก้ก็ต้องชมนะครับ คู่ต่อสู้เพลี่ยงพล้ำนี่ครับ วันนี้จังหวะฮิวโก้ยังไงครับเจอก้องไกลเข้าไปโอ้จั่วลมครับหมัดสุดท้าย
แหม่ไปต่อยเชือกซะงั้นครับหมัดนี้ของวิกเตอร์ฮิวโก้
โอ้ยดูครับพอไปเร่งจังหวะครับ เร่งจังหวะครับนี่ครับเจอแข้ง โอ้ โหสุดอีกคู่นะครับนะครับสุดท้ายครับดูภาพครับดูภาพครับ อาวุโสน้อยกว่าด้วยครับทางด้านของฮิวโก้แต่ก็ว่ายกลับคืนนะครับ โอ้โหสุดมันจริงๆครับ แต่ละคู่แต่ละคู่ นี่ครับกงจักรปอปอินครับขึ้นไปรับน้องแล้วครับ ต้องงัดออกมาครับยางกันฟัน นี่ต้องไปวัดแล้วก็ตัดนะครับเพื่อให้เข้ารูปปากครับยางกันฟันป้องกัน ลิ้นกระแทกปากดูภาพช้าครับ พยายามต่อยหมัดนะครับทางด้านของฮิวโก้ ต่อยลำตัวครับลูกนี้ ล็อกเอาไว้ครับ มัดเอาไว้ก่อนครับทางด้านของ ก้องไกล แล้ววางแข้งครับวงนอก
ดูครับแม่ไล่ต่อยเลยนะครับวิกเตอร์ฮิวโก้ โดนนะครับแต่ว่า เรียกว่ารีบกอดเป็นตุ๊กแกเลยครับทางด้านของก้องไกลครับ วางแข้งขวาเข้าครับโอ้โหลูกนี้ครับเตะตัดลื่นล้มลงไป แข้งซ้ายเข้านะครับลูกนี้
ซ้ายครับ จะต่อยหมัดครับจ้วงไม่ถึงครับ
เสียจังหวะไปหมดเลยครับวิกเตอร์ฮิวโก้ครับ
นี่ครับ ชิงกันก้มกราบครับมาสุดยอดครับแล้วก็สวมกอดกัน อ่ะไปลุ้นพร้อมๆกันครับบนเวทีพบกับแมทธิวดีนครับเชิญครับ
คู่ 6 วันนี้ชกกันครบ 3 ยกครับ เรามาดูว่าผู้ชนะเป็นใคร Ladies and gentlemen, in fight number 6 here, please put your hands together for the winner from the blue corner, Brazil, Victor Hugo takes the win here. ยินดีด้วยครับกับผู้ชนะครับ ขอบคุณก้องไกรสจเปียกอุทัยครับ
มวยไทยซุปเปอร์แชมป์